勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Dark Z Riser นั่นเองนะครับผม ซึ่งสินค้าชิ้นนี้ก็เป็นสินค้าพิเศษพรีบันไดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวของ Dark Z Riser ให้เราเห็นนะครับผมว่าเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นรูปของเฮบิคุระนะครับ หรือก็คือจักราสจักเกอร์นั่นเองนะ กำลังถือ Dark Z Riser นะครับ แล้วก็เป็นร่างแปลงของเขานะ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ มีโลโก้ Ultraman Z นะครับผม นะครับ แล้วก็ DX Dark Z Riser นะครับ เป็นสัญลักษณ์โลโก้บันไดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ซูริยะนะครับ แล้วก็ตรงประโยคสีส้มตรงนี้นะครับผมก็จะเขียนว่าโอมาตาเซชิมัสตะยามิโนชิคาระโอการิชิมัสนะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือ คงรอนานสินะครับ ขอพลังแห่งความมืดให้ผมยืมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับ เริ่มจากด้านนี้กันก่อนนะ ก็จะเป็นรูปของ Jugglus Juggler นะครับผมในร่างแปลงที่กำลังชักดาบอยู่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นภาพที่ต่อจากด้านหน้านะครับ เห็นเป็น มือของจักเกอร์กำลังถือดาบนะครับ แล้วตรงนี้ก็เขียนว่า DX Dark Z Riser Ultraman Z นะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นรายละเอียดคำเตือนอะไรต่างๆนะ แล้วก็ด้านบนนะครับ มาดูด้านนี้นะ ด้านบนก็จะให้เราเห็นนะครับ เหรียญที่ได้มาทั้งหมดนะครับ นะ Kaiju Medal ทั้งหมดที่ให้มาในเซตนี้นะครับ ก็จะมีเยอะมากๆเลยนะครับ ผมมีถึงกี่เหรียญเนี่ย8เหรียญเลยนะครับ ซึ่งก็เยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับก็เป็นการ์ดของเฮบิคุระนะครับผม แล้วก็ริมสุดนะครับก็จะเป็นสัตว์ประหลาดไคจูนะครับที่เกิดจากการใช้ medal พวกนี้ ฟิวชั่นกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมมาด้านหลัง ก็จะเป็นรูปของ Jugglus Juggler นะครับ แบบสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็เขียนว่า DX Dark Z Riser พร้อมกับสัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยวของ Juggler นะครับ เดี๋ยวเราไป แกะกล่องมาดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ครับผมพอแกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะให้ดูก็คือเป็นใบวิธีเล่นนะครับ ไอ้นี่ปกติเราก็จะไม่ค่อยสนใจกันนะ เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ มันก็จะบอกวิธีเล่นคร่าวๆนะครับผมนะ แล้วตรงนี้ก็บอกด้วยนะครับว่าพอกางปีกออกมาแล้วกดปุ่มเล่นเนี่ย กด trigger เล่นนะครับ ก็จะ run เสียงนักแสดง ไปเนี่ยถึง 27 เสียงเลยนะครับผม ซึ่งก็เยอะมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับผม นะแล้วก็บอกว่าห้ามเอาไปฟันนู่นนี่นั่นนะครับ มันก็เป็นวิธีเล่นนั่นแหละนะ โหมดเกคิโจบันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ผ่านไปนะครับ ไม่ต้องดูเยอะนะใบนี้ แล้วต่อมาที่จะให้ดูนะครับก็คือการ์ดเฮบิคุระนั่นเองนะครับเดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ นี่ การ์ดนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ด้านหน้าเห็นเป็นหน้าของจักเกลอร์ร่างแปลงแล้วก็ ร่างของเฮบิคุระด้วยนะครับ สวยมากนะตัวนี้ ด้านหลังนะครับก็เป็นตัว Z นะครับผม นี่เหมือนในหนังเลยนะครับ สวยงามมากๆ การ์ดก็เป็นกระดาษแข็งนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเรามาดู เหรียญกันบ้างนะครับ Kaiju Medal เริ่มจากเซตแรกที่เขาให้มานะครับ อันแรกก็จะมีเซตตอนแพนดอน มากะโอโรจิ แล้วก็กังคิวนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะมี กอซ่าเมลบาซูเปอร์คอฟแล้วก็เรคิบัสนะครับ มาดูกันทีละเหรียญเลยนะครับ เริ่มจากเหรียญของเซตตอนกันก่อนนะครับ นี่ เซตตอน สวยมากนะครับผม วิบวับวิบวับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันทุกตัวนะ เดี๋ยวไปดู ตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นแพนดอนนะครับ แล้วก็มากะโอโรจิ กันคิว โกซ่า เมลบ้า ซูเปอร์คอฟ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับ เรคิวบัส ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะครับ ไฮไลท์ของเราก็คือ ตัว Dark Z Riser นะครับผม นี่สวยงามมากนะครับ ด้านหน้า รายละเอียดโดยรวมก็จะเหมือนตัว Z Riser เลยนะครับผมแค่เปลี่ยนสีนะ ตรงนี้ก็เป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับ สวยงามมาก นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็เป็น ที่ใส่ถ่านนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ เป็นตัว Z ด้วย สวยมากนะครับผม นะ ในส่วนของไฟ LED ก็จะออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่ได้ 3 เหรียญเหมือนตัว Z Riser นะครับผม แล้วก็ใส่การ์ด นะ วิธีหุบปีกก็กดตรงปุ่มนี้เหมือนกันนะครับ ลูกเล่นโดยรวมก็จะเหมือนกับตัว Z Riser นะ นี่ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันเลยนะครับ ก็หาอะไรมาจิ้มนะครับ แล้วก็เลื่อน เปิดออกแล้วนะครับผม ก็จะใส่ถ่านนะครับ 3A ทั้งหมด 3 ก้อนนะครับผม แล้วก็ปิดนะครับ ปาบเขาให้ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ สวิตช์ก็อยู่ด้านหลังนะครับผม มาเปิดกันเลยนะครับ ก็จะมีเสียงแล้วก็ไฟด้านบนนะ ส่วนลำโพงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ลองกดดูนะครับผม ครับผมก็เป็นการเปิดม่านมิติเพื่อทำการแปลงร่างนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเสียง standby วนไปเรื่อยๆนะครับผม มาเลื่อนแบบไม่ใส่อะไรเลยดูนะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะ ต่อไปเราก็มากดเล่นเสียงนักแสดงกันดูนะครับ ทับกลางปีแบบนี้แล้วกดก็จะเป็นการ เล่นเสียงนักแสดงวนไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นการรันเสียงไปเรื่อยๆตามลำดับนะครับ
見えるものだけ信じるな。ああ、なんか別のおもちゃで遊んでみるか。やるね。久しぶりに血が騒ぐぜ。ああ、面白い。正義に目覚めたって言ったら信じるか。こんな時、戦士ならどう戦うんだ。どうした？お前の力はそんなもんか。まあ、こんなとこでやられても困るからな。戦士の戦い方ってやつを見せてくれよな。敵か味方かは時と場合による。愚か者は指を見、賢いやつは。せっかくだからちょっとしてくか。しょうがねえな。ちょっと手伝ってやるか。ああ、むちゃくちゃな野郎だな。面白い剣だ。気に入った。悪に強いやつは善にも強い。俺はこの宇宙がどうなろうと関わりないし、光だの闇だのに興味もない。風の吹くまま、気の向くままさ。使えねえやつだな。仕上げは俺がやるか。見えるものだけ信じるなって教えただろう。昔、大きな木を切ったことがあってな。戦争を止めるため、自分の正義を貫くためだった。だが、全てを否定されたんだ。だからそのおもちゃがいるんだよ。自分たちの正義が絶対だと思ってる連中に、その正義の危うさを味わわせるためにな。ああ。またやっちまった。決まってんだろ。俺たちの基地を取り戻しに行くぞ。元隊長な。それにどちらにしろ俺はライザーが壊れちまったからもう怪獣にはなれない。行け。終わらせてこい。ハルキ！じゃあな。愛してくれてありがとな。
ครับผมก็จะเป็นเสียงนักแสดงเป็นบทพูดที่มีปรากฏในซีรีส์อุลตร้าแมนเซตแทบทั้งหมดเลยนะครับ จะมีแต่ประโยคสุดท้ายนะที่ไม่ได้มีในซีรีส์นะครับ ประโยคสุดท้ายก็เป็นการขอบคุณ ผู้ชมนะครับ หรือคนที่ซื้อของเล่นชิ้นนี้เฉยๆนะ แล้วก็ลูกเล่นอีกอย่างนะครับของตอนกางปีกนะครับผมก็คือการกดปุ่มนี้ค้างนะครับ มากดดูกันนะครับผม ก็จะเป็นเสียง ใช้เซตไรเซอร์ฟาดฟันนะครับ มี2เสียงสลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาลอง เล่นกับการ์ดกันดูบ้างนะครับ มาใส่การ์ดเฮบิคุระกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องกด trigger นะครับ เพื่อเปิดม่านก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ นะครับผม มาแปลงร่างกันนะครับ เป็นเสียง standby แล้วนะครับผม กด trigger นะครับ
Jugglus Juggler.
ครับผมก็เป็นเสียง การแปลงร่างของ Jugglus Juggler ร่างปกตินะครับ ถ้ากดอีก
見えるものだけ信じるな。
ก็จะเป็นเสียงนักแสดงแล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็มาใช้ Kaiju Medal ในการแปลงร่างกันบ้างดีกว่านะครับ กดเปิดก่อนนะครับผม เซตตอนซัง แพนดอนซัง แล้วก็ มากะโอโรจินะครับ ต่อมาก็ ใช้ท่าไม้ตายกันบ้างนะครับ กดค้างนะครับผม แล้วก็สแกน อันนี้ก็เป็นเสียง ท่าไม้ตายของเซตแพนดอนนะครับ ต่อไปแล้วก็มาใช้3เหรียญนี้กันนะครับผม เป็น Tri King นะครับ โกซ่าซัง เมบาซัง แล้วก็ซูเปอร์คอฟซัง Tri King นะครับ ต่อมา ท่าไม้ตายกดค้างครับ ท่าไม้ตายยาวมากนะครับ แล้วก็เราสามารถ เป็น Five King ต่อได้เลยนะครับ เอาเหรียญ3เหรียญนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้2เหรียญนี้นะครับใส่เพิ่มเข้าไป คุณกันคิวคุณเดคิวบัสนะครับ ก็เป็น Five King แล้วนะครับผม ต่อมาถ้าไม่ตาย Five King บ้างนะครับ ครับแล้วก็ได้ทำการเล่นลูกเล่นโดยใช้ Kaiju Medal แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดทั้ง 3 ตัวไปแล้วนะครับ ได้แก่เชฟเพดอน ทริคิง แล้วก็ Five King นะครับ แต่ลูกเล่นการแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด 3 ตัวนั้นยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะเรายังเหลือเกคิโจบันโหมดนะครับ หรือโหมดเหมือนกับในภาพยนตร์นั่นเองนะ ส่วนวิธีการจะเล่นเกคิโจบันโหมดนะครับ เราจะต้องปิดสวิตช์ก่อนนะครับผมถ้าเราเปิดอยู่นะ แล้วเราก็กดปุ่มนี้ค้างนะครับ trigger นะครับ พร้อมกับเปิดสวิตช์
劇中モード。やるね。久しぶりに血が騒ぐぜ。
ครับผม ก็จะมีเสียงของจั๊กกลาส จั๊กเกลอร์พูดด้วยนะครับ สุดเท่จริงๆเลยนะครับผม นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นให้เหมือนกับในซีรีส์กันเลยนะครับ
ゼットンさん、パンドンさん、マガオロチ。お待たせしました。闇の力、お借りします。
ครับผม ท่านี้ก็เป็นการแปลงร่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะต่างจากโหมดปกติตรงที่ว่ามีเสียงของ Juggler พูดนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาแปลงร่างเป็น Tri King กันนะครับ อันดับแรกแล้วก็หุบปีกก่อนนะ แล้วก็ เอาเหรียญออกนะครับ จากนั้นก็กด Trigger ค้างไว้นะ
しょうがねえな。ちょっと手伝ってやるか。
ครับผม มีเสียง Juggler พูดแล้ว แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะ
ゴルザさん、ネルバさん、スーパーカップさん。お待たせしました。闇の力、お借りします。ああ、むちゃくちゃな野郎だな。
มีเสียง Juggler พูดต่อด้วยนะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็น Five King ต่อได้เลยนะ กดนะครับ 1 ครั้ง
眼球さん、レイキバスさん。闇の力、もうちょっとお借りするぜ。
ครับผมเท่านี้ก็แปลงร่างเป็น Five King เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกียร์คิโจบันโหมดนะ นี่ถ้ามี BGM นี่มันเรปิก้าชัดๆเลยนะครับเนี่ย นั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาเล่น Kaiju Medal ทีละเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มจากเซตต้นกันก่อนนะครับ ท่าไม้ตายนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Dark Z Riser นะครับ ตัวนี้นี่บอกเลยว่าลูกเล่นแล้วก็ความสวยสดงดงามเนี่ยสุดๆเลยนะครับผมลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้ามี BGM นี่บอกเลยว่าเป็น replica ดีๆเลยนะครับผมตัวนี้ สำหรับใครที่เป็นแฟน Jugglus Juggler เนี่ยบอกเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ DX ชิ้นนี้ ให้เสียงนักแสดงมาเยอะมากๆเลยนะครับผมเสียงนักแสดงก็ไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเรามีเหรียญอื่นๆเนี่ยเราสามารถนำมาเล่นคู่กับ DX ชิ้นนี้นะครับเพื่อให้ได้เสียงนักแสดงเนี่ยออกมาเพิ่มได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่มีเหรียญอื่นนะผมเลยเล่นให้ดูไม่ได้นะครับถ้าใครลองแล้วได้เสียงแปลกๆก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผม โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย